สวัสดีครับท็อปอิสราเอลแรงงานไทยในอิสราเอล คลิปนี้จะพามาชมครับ ไก่ฟรีเอาไว้กิน นะครับที่คิบบุตนะครับได้ไก่มา นี้นักศึกษาฟิลิปปินส์นะฮัลโหลฟิลิปปินส์
Hello!
อันนี้ไมเกนนะครับ แล้วก็โจนัส
Jonat, Jonat.
เจอรัต <laughs> บาลาบาย <laughs> วันศุกร์ครับหลังเลิกงานนะทำงานเพียงแค่4 ชั่วโมง 4 hour finish ทำงานนะครับก็ เพื่อนเดียวนะครับ เอาไก่มาให้ บาลาบายสวัสดีครับ <laughs> บาลาบายมาพอดีนะครับเราเอาไก่มาให้ chicken good free free ไก่ฟรี
Free, free.
ไก่ฟรีไก่ฟรี โอ้ของชอบฟิลิปปินส์เลยนะครับ กินไก่ ประหยัดค่าใช้จ่ายนะ ไม่ต้องซื้อนะครับ ไม่ต้องซื้อไก่เลยไก่ฟรีนะ ไก่ก็เป็นไก่ ที่ไม่ได้ขนาดตามมาตรฐานนะครับ ของคิบุตของฟาร์ม ก็อย่างตอนนี้เขาขายก็จะอยู่ที่ ตัวละประมาณ2กิโลกว่าๆถึงเกือบ3กิโลนะ แต่พวกนี้มันไม่ได้ไซส์ตามขนาดของเขานะครับ นี่ก็ จะเอามาไว้ ถอนขนครับ แล้วก็เอาไปใส่ในตู้เย็นแช่ฟิตไว้นะ ดูด ก็แรงงานไทยคนใหม่ก็เอาไก่ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดของฟิลิปปินส์มาทำ ก่อไฟ โอเคครับบาร์บาย ปาร์ตี้โอ้ no <laughs> no ปาร์ตี้New Thailand อันนี้จักโตแล้วนี่ ใกล้จักโตนี่ครับ โอเคครับ ไก่ <laughs> เนี่ยบรรยากาศก็วันศุกร์นะครับทำงานตอนเช้าแค่4 ชั่วโมง เสร็จแล้วก็จะมามีกิจกรรมประมาณนี้ นี่ก็บรรยากาศ ในแคมป์งาน สวัสดีครับไทยแลนด์ไทยแลนด์พัฒนา โอ้ จะควบเห็ดกินได้ปะ นักศึกษาฟิลิปปินส์ก็อายุประมาณ20 21 22 How old 22 you
No.
21
72? 6, 6. 6 months.
<laughs> อ๋อ 6 month
5 months left.
5 month go ฟิลิปปินส์
5 months go home.
No more boom boom.
โอ้ no boom boom ครับอีก5 เดือนนักศึกษาฟิลิปปินส์ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ
Ito yung loko-loko hindi makapaglagay ng lock.
เดือนเขามาโครงการสัญญาแค่เพียง1 ปีนะ ไม่ถึงปี 11 เดือนนะ
Lagay-lagay yung lock.
11 month นะ ไม่ถึงปี no year no one year
Diba? Sabi ko sa'yo eh.
นี่ครับ วิถีแรงงานไทยในต่างประเทศ ก็ต้องทำเอาไว้ทานครับ ประหยัดได้ก็ประหยัด ครับ โว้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  fire โว้ ว้าวเจอแล้ว <laughs> Soup chicken
Soup.
barbecue chicken
Barbecue.
Barbecue barbecue happy birthday madam
Happy birthday, madam.
โอ้บาร์บีคิวบาร์บีคิว good นี่ครับ
โอ้ยมันยกหลายคนเหมือนหมดเลยเนี่ย
โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับ
Magsalita.